ข่าวหมีควายตัวใหญ่ ปรากฏตัวที่ป่าห้วยมะเดื่อเมื่อสองสามวันที่แล้ว สร้างความหวาดหวั่นสะพรึงกลัวให้กับผู้คนที่ออกไปหาของป่าบริเวณนั้นเป็นอย่างยิ่ง คนที่เห็นมันกับตาเล่าให้เพื่อนบ้านฟังยังตื่นเต้นว่า พวกเขาสองคนได้พบกับมันในระยะกระชั้นชิด มันอยู่ใต้เงื้อมหิน ส่วนเขาอยู่ด้านบน ห่างกันไม่เกินสี่วา เมื่อเจอกันต่างฝ่ายต่างตกใจ คนก็อุทานร้อง ส่วนหมีก็คำรามลุกขึ้นยืนผงาด เห็นแผงขนสีขาวรูปตัววีขนาดใหญ่ที่ส่วนคอ เขาสองคนกลับหลังหันทิ้งตะกร้าใส่ของป่าแล้ววิ่งหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต ดีแต่ว่ามันอยู่ด้านล่าง เขาจึงต่างรอดพ้นจากคมเขี้ยวและกรงเล็บของมันมาได้อย่างหวุดหวิด ตัวมันใหญ่จริงๆนะ นายพรานแดง ข้ากับทิศมารอดมาได้ก็บุญแล้ว ยังสยองไม่หายเลย จริง เราไม่โกหกหรอก เพ่นกันมาแต่ตัว ตะกร้ากับมีดพระก็ร่วงอยู่ตรงนั้น ไม่กล้ากลับไปเอา กลัวว่าจะเจอมันอีก พรานแดงกับพรานก้อน สองพรานมืออาชีพผู้จัดเจนอยู่ในป่าดงพงไพรมาหลายปี ได้ฟังเช่นนั้นก็ไม่รอช้า ตระเตรียมเสบียงกรังใส่ย่ามสะพาย และถือปืนลูกซองยาวคู่ชีพเข้าป่าเพื่อล่าหมีทันที การเข้าป่าของเขาแต่ละครั้งไม่เคยพลาดไม่เคยเสียเที่ยว กวาง เก้ง หมูป่า แม้แต่กระทิงขนาดใหญ่เขาสองคนก็เคยยิงได้ เพราะเป็นพรานอาชีพที่มีความชำนาญในการแกะรอย พรานใหญ่ทั้งสองเดินไปจนถึงบริเวณที่คนหาของป่าบอกเล่า ก็ได้เห็นว่าเป็นความจริง ตะกร้าใส่ของป่าตกคว่ำตะแคงอยู่ มีดสองเล่มก็หล่นอยู่ใกล้ๆ เมื่อไต่ลงไปอย่างใต้เงื้อมหินใหญ่ข้างล่าง ก็พบรอยตีนหมีขนาดใหญ่มหึมาประทับรอยอยู่ชัดเจน โอ้โห ดู แกดูสิ อย่างนี้มันไม่ใช่ธรรมดาแล้ว ตลกหนังหัวคนได้อย่างสบายเชียวละ คนที่เห็นสองคนนั่นพูดถูก ไม่ได้โกหกเลย พรานแดงก้มๆเงยๆ ถือปืนเตรียมพร้อม ส่วนพรานก้อนก็ย่องๆ ตามรอยไปจนถึงโคนไม้ใหญ่ อุทานพูดขึ้นอีกว่า แดง แดง มาดูนี่ พรานก้อนเรียก เมื่อพรานแดงก้าวเข้าไปถึง พรานก้อนก็ชี้ให้ดูที่โคนไม้ สูงขึ้นไปประมาณสองเมตร มีรอยข่วนลึกลากเป็นทางยาวลงมาหลายรอย รอยนั้นคือรอยกรงเล็บของหมีใหญ่ตัวนั้น พรานทั้งสองใจเต้น หันไปมองหน้าสบตากัน พยักหน้าให้กันแทนคำพูดแล้วสะกดแกะรอยติดตามไปทันทีอย่างมุ่งมั่น หมีใหญ่ตัวนั้นมันเดินเลาะริมห้วยขึ้นไปในป่าลึกข้างบนซึ่งมีต้นไม้ขนาดใหญ่ดงไผ่และโขดหินถิ่นถ้ำแน่นอนมันต้องซุ่มซ่อนอยู่แถวนั้นแน่ๆเสียงนกระวังไพรร้องแว่วมาจากยอดไม้แสงอาทิตย์ยามบ่ายส่องลอดมาเป็นประกายระยิบระยับ พญากระรอกตัวใหญ่ร้องกัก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 ส่งเสียงเตือนคล้ายจะเห็นบางสิ่งบางอย่างอยู่ในป่ารกเบื้องหน้ากลิ่นสาบสางของสัตว์ร้ายในพงไพรโชยมาเข้าจมูกวูบหนึ่งรับรู้ได้ชัดเจนพรานแดงยกปืนขึ้นประทับจ้องในขณะที่พรานก้อนก็ขยับแยกออกไปทางด้านขวาห่างไปประมาณหกวาไม่อยู่ชิดติดกัน แล้วต่างคนต่างก็สืบเท้าไปยังพุ่มไม้หนารกทึบเบื้องหน้า ปืนจ้องนิ้วสอดเข้าไปที่โครงไกปืนพร้อมยิง ขณะนั้นมีเสียงคำรามขู่ดังแว่วมา แค่อึดใจเดียวมันก็โผล่ออกมาจากพุ่มไม้ยืนจังก้าขบฟันกรดกรอดจ้องดูพรานทั้งสองด้วยสายตาที่ดุร้ายแล้วพุ่งพรวดเข้าใส่ราวกับสายฟ้าแลบ พรานแดงซึ่งเป็นเป้าหมายของมันใจหายวาบเย็นเยือกไปทั่วทั้งตัว แว่วได้ยินเสียงพรานก้อนตะโกนสุดเสียงว่าระวังระวัง แต่ไม่ทันแล้วพรานแดงเหนี่ยวไกปืนเปรี้ยงเข้าใส่ทันทีในขณะที่หมีใหญ่ตัวนั้นมันก็พุ่งสวนควันปืนเข้ามา เงาร่างดำทะมึนของมันปะทะกับพรานแดงจนหงายหลังล้มลงฟาดกับพื้นแล้วมันก็ก้มลงขย่ำฟัด พรานแดงส่งเสียงหวีดร้องโหยหวนลั่นไปทั่วบริเวณ พรานก้อนตกใจจนตัวสั่นจะยิงก็ไม่กล้ายิงเพราะกลัวว่ากระสุนจะพลาดไปถูกเพื่อน โอ้คุณพระช่วยน่ากลัวน่าสยองเหลือเกินพรานก้อนเห็นจะจะกับตามันทั้งกัดทั้งตะปบอย่างดุร้ายพรานแดงนั้นร้องอยู่ครู่เดียวก็เงียบ เจ้าหมีมรณะตัวนั้นมันตะปบขย่ำร่างของพรานแดงดิ้นไปดิ้นมา ครั้นพอเห็นพรานแดงไม่กระดุกกระดิกแล้วมันก็หันหน้าแยกเขี้ยวขาวมาจ้องมองพรานก้อนที่ตะลึงดูอยู่ด้วยสายตาแดงวาวเหมือนสีเลือด พรานก้อนเกิดความสะดุ้งกลัวอย่างสุดชีวิตหันหลังกระโจนหนีวิ่งเอาตัวรอดไปทันทีเขาวิ่งวิ่งวิ่งได้ยินเสียงมันควบไล่ปาหักแลโครมครามตามมาทางเบื้องหลัง คุณพระช่วยคุณพระช่วยพรานก้อนวิ่งต่อไปเหน็ดเหนื่อยใจแทบขาดแต่ก็ไม่ยอมหยุดเพราะรู้ว่ามัจจุราชร้ายกำลังไล่กวดมา จนเวลาผ่านไปพักใหญ่ออกมาถึงป่าโปร่งเขาหอบฮักฮัก ทรุดตัวลงนั่งพิงโคนไม้หันหลังกลับไปใจยังสั่นระทึกและแทบระเบิดออกมานอกอก มันหายไปแล้วมันไม่ตามมาพรานก้อนพยายามลุกขึ้นเอาปืนยันพื้นพยุงตัวไม่ให้ล้มแล้วสมซานต่อไปจนถึงหมู่บ้าน เขายิงปืนขึ้นฟ้านัดหนึ่งแล้วทรุดหวบลงไม่มีเรี่ยวแรงก้าวเดินอีกต่อไป คนในหมู่บ้านที่ได้ยินเสียงปืนพากันวิ่งมาดูเมื่อได้เห็นพรานก้อนอยู่ในสภาพที่ตกใจเหน็ดเหนื่อยลนลานก็ต่างพากันมาพยุงประคอง เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ชาวบ้านพากันมุงดูและร้องถามเสียงร้อนรน หมีหมีกัดหมีกัดพรานแดงหมีกัดพรานแดงตัวมันใหญ่มากข้าเห็นกับตาจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ พรานก้อนพูดเล่าพรางหอบพักฮักจนตัวโยนหน้าซีดขาวอย่างหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าออกไปตามหาพรานแดงในตอนนั้นเพราะใกล้ค่ำแล้วไม่รู้จุดเกิดเหตุประการหนึ่งและอีกประการหนึ่งพรานก้อนก็ขวัญเสียไม่มีสติกำลังจะนำพาไป ทุกคนในหมู่บ้านจึงได้รอคอยอยู่กระทั่งรุ่งเช้า ผู้ใหญ่บ้านและผู้ชายอีกสามสี่คนพร้อมด้วยพรานก้อนซึ่งหายจากอาการตื่นตกใจลงไปมากแล้ว ก็พากันถือปืนเข้าไปยังป่าจุดเกิดเหตุ เมื่อไปถึงก็ต้องพากันเบือนหน้าหนีต่อภาพสยองที่ได้พบเห็นพรานแดงตายแล้วหน้าตาเนื้อตัวเวอะหวะไปด้วยรอยคมเขี้ยว ส่วนหมีมรณะตัวนั้นหายไปทิ้งรอยเลือดแดงหยดเป็นทางเข้าไปในป่า ข้าจะตามไปฆ่ามันแก้แค้นให้พรานแดง พรานก้อนร้องคำรามน้ำตาเอ่อเมื่อเห็นเพื่อนพรานที่ร่วมเป็นร่วมตายกันมาหลายครั้งตกเป็นเหยื่อของหมีร้าย แต่ผู้ใหญ่และคนที่มาด้วยพากันพูดห้ามและปลอบโยนว่า อย่าเพิ่ง เอาศพพรานแดงกลับไปให้ลูกเมียเขาก่อนหากออกตามตอนนี้อันตรายมากหมีบาดเจ็บมันดุอย่าเสี่ยงเลย ผู้ใหญ่บ้านและลูกบ้านที่มาด้วยกันต่างช่วยกันหามร่างของพรานแดงออกจากป่าบริเวณนั้นทันทีและจัดพิธีเผาในป่าช้าหลังวัดประจำหมู่บ้านในวันต่อมา ข่าวการตายอย่างน่าสยองของพรานแดงร่ำลือไปทั่วทั้งตำบลดงพญาไฟ หมู่บ้านใกล้เคียงต่างบอกต่อกันไปให้ผู้คนที่เข้าไปหาของป่าระมัดระวังหมีบาดเจ็บที่ดุร้ายตัวนั้น พรานก้อนพอเผาศพเพื่อนแล้วก็ชักชวนเพื่อนที่คุ้นเคยกันออกตามไล่ล่าเจ้าหมีเพชฌฆาตตัวนั้นในทันที ไปด้วยกันสามคนคือทิดจันทร์กับทิดสาย ซึ่งล้วนก็เคยเข้าป่าล่าสัตว์พอมีประสบการณ์ในทางพรานมาบ้างเช่นกัน ปล่อยมันไว้ไม่ได้จะเป็นอันตรายต่อคนอื่น พรานก้อนพูดด้วยความอาฆาตแค้นแทนเพื่อนที่ล่วงลับ คนทั้งสามแกะรอยติดตามหยดเลือดที่แห้งกรังเข้าไปในป่าลึก หมีตัวนั้นมันคงถูกปืนของพรานแดงเช่นกันไม่รู้ว่าถูกที่จุดไหนแต่จากรอยเลือดที่เห็นก็คาดว่ามันคงจะสาหัสอยู่ไม่น้อยเลย รอยมาหยุดอยู่ในป่าไม้ใกล้ๆกับลำห้วยอีกแห่งหนึ่งแต่ขณะนั้นเป็นเวลาใกล้ค่ำแล้วจึงหยุดติดตามแล้วหาที่พักค้างแรมคืน พรานล่าหมีทั้งสามช่วยกันทำห้างบนต้นไม้ใกล้ริมห้วยเพื่อเป็นที่พักนอน หาฟืนแห้งมาเตรียมไว้ก่อกองไฟและหุงหาอาหารเย็นก่อนขึ้นห้างพรานก้อนหัวหน้าทีมทำพิธีบวงสรวงเจ้าป่าเจ้าเขาเอาปืนสามกระบอกตั้งวางพิงกันเทเหล้าป่าใส่กระบอกไม้ไผ่ปล้องเล็กๆสั้นๆซึ่งตัดมาใช้แทนแก้วจุดธูปบนบานขึ้นว่า ข้าแต่เจ้าป่าเจ้าเขาลูกขอพร ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาชี้ทางให้พบหมีตัวนั้นและขอให้ลูกยิงมันได้มันฆ่าคนตายขืนปล่อยไว้จะเป็นอันตรายต่อผู้คนอื่นพอธูปหมดดอกป่าก็เริ่มมืดมน คนทั้งสามจุดก่อไฟที่กองเตรียมไว้ให้ลุกโพลงสว่างขึ้น พวกแกขึ้นไปก่อนเดี๋ยวข้าจะส่งปืนให้ พรานก้อนบอกเพื่อนที่มาด้วยกัน ส่วนตัวเองก็ทำพิธีบังไพรกันผีป่ามารบกวนโดยยืนท่องคาถาอาคมที่ร่ำเรียนมาเป่าไปทั้งสี่ทิศ จากนั้นก็รีบปีนขึ้นห้างซึ่งสูงจากพื้นประมาณสามวาในทันที ต้นไม้ใหญ่ที่ขัดห้างเป็นต้นประดู่ป่ามีกิ่งก้านสาขาแผ่ออกไปรอบทิศมั่นคงแข็งแรง รอบๆก็เป็นหมู่แมกไม้เบญจพรรณสูงต่ำปะปนสลับกันไปแสงจากไฟกองใหญ่ที่ลุกจ้าส่องให้เห็นโคนไม้ต้นไม้พุ่มไม้และโขดหินทะมึนอยู่รอบด้านเสียงไฟไหม้ฟืนดังชัดบางครั้งก็แตกเป็นเสียงดังเพี้ยพะเพี้ยพะ กลิ่นควันกลิ่นยางไม้ลอยโชยมาเข้าจมูก นกกลางคืนซึ่งหากินอยู่ในความมืดหลายตัวร่อนร้องอยู่บนท้องฟ้า ผสมผสานกับเสียงตุ๊กแก่ป่าที่ดังกังวานแว่วมาเป็นระยะระยะว่า ตุ๊กแก่ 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 หลายครั้งติดต่อกันเป็นเสียงที่ฟังแล้วชวนให้เกิดความสะดุ้งกลัวอยู่ภายใน ทิดจันทร์กับทิดสายต่างดูดยามวนใบตองแห้งแดงวาบวาบอยู่ในความมืดดูดไปตาก็จ้องมองไปในป่ารอบด้านบรรยากาศคืนนี้ช่างน่ากลัวน่ากลัวกว่าการนั่งห้างทุกๆครั้งที่ผ่านมา ทุกๆครั้งเป็นการนั่งห้างเพื่อซุ่มยิงสัตว์ที่ลงกินน้ำลงกินดินโป่งแต่คืนนี้ไม่ใช่คืนนี้มานั่งห้างสูงบนต้นไม้เพื่อหลบภัยจากหมีบาดเจ็บที่ดุร้าย มันฆ่าคนตายมาแล้วคนหนึ่งเคยมีบางคนเล่าว่าหมีบาดเจ็บนั้นดุร้ายอาฆาตอันตรายยิ่งกว่าเสือหลายเท่า รอยแผลรอยคมเขี้ยวกรงเล็บที่ร่างของพรานแดงเป็นสิ่งยืนยันความน่าสะพรึงกลัวของมันได้เป็นอย่างดี เวลาผ่านไปประมาณสามทุ่มดวงจันทร์ข้างแรมลอยโผล่ขึ้นบนฟ้าและส่องแสงสลัวสลัว พรานทั้งสามเหน็ดเหนื่อยจากการเดินป่ามาทั้งวันเริ่มเคลิ้มหลับ ในขณะที่รีดริงเรไรแมลงกลางคืนก็กรีดปีกร้องเสียงดังแว่วไปทั่วบริเวณ หลับกันไปนานเท่าใดก็ไม่รู้ พลันหูของพรานก้อนก็แว่วได้ยินเสียงบางเสียงคำรามก้องแว่วมากับสายลมในความมืด พรานก้อนลืมตาผวาตื่นขยับปืนส่วนเพื่อนอีกสองคนยังคงขดตัวนอนหลับอยู่ ทีแรกคิดว่าเป็นเสียงแห่งความฝันเพราะพอตื่นขึ้นมามันก็เงียบไป แต่แล้วครู่ต่อมามันก็แว่วมาอีกคราวนี้ดังชัดเจนจนแน่ใจว่ามันเป็นเสียงร้องคำรามจริงๆแมลงกลางคืนรีดริงเรไรต่างพากันเงียบงันไป เสียงนกเค้านกกลางคืนก็ไม่ปรากฏมี ป่ายามดึกเงียบสงัดจนผิดสังเกต นั่น มันคำรามอีกแล้วเป็นเสียงคำรามในลำคอต่ำๆซ้ำๆกันในป่าไม้มืดข้างล่างพรานก้อนเอื้อมมือสะกิดเพื่อนให้รู้สึกตัว พอรู้สึกตัวขึ้นมาและได้ยินเสียงนั้นต่างคนต่างก็ใจเต้นรีบคว้าปืนขึ้นมาสายตาจับจ้องไปทางเสียงสยองนั้นหายง่วงเป็นปลิดทิ้ง เสือเสือ ทิดจันกระซิบ ไม่ใช่ฟังให้ดีๆพรานก้อนบอกเบาๆ หมี หมีตัวนั้น ทิดสายเดาต่อไปอีก แต่ก็ไม่มีใครตอบได้ ต่างจ้องมองลงไปใจเต้นสั่นระทึก เสียงคำรามใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาทุกขณะ บางครั้งก็ฟังคล้ายเสียงครวญครางที่เจ็บปวดแล้วบัดดลนั้นภาพที่ทำให้คนทั้งสามถึงกับขนลุกซู่ก็ปรากฏขึ้นที่ข้างพุ่มไม้ มันมาเร็วเหลือเกินใช่แล้วเจ้าหมีใหญ่ตัวนั้นมันยืนสี่ขาแหงนหน้าขึ้นมามองยังคนทั้งสามที่นั่งตะลึงอยู่บนห้าง ทันทีที่แลเห็นกันมันก็อ้าปากแยกเขี้ยวขู่คำรามอย่างโกรธเกรี้ยวมันเปลี่ยนจากท่ายืนสี่ขามาเป็นการยืนจังก้าตาของมันแดงวาวสะท้อนกับแสงไฟวับวาบที่ทรวงอกของมันมีลิ่มเลือดไหลอาบออกมาแดงฉาน ยิงยิงมันเลย พรานก้อนร้องลั่นปลุกสติที่ตื่นตะลึงของเพื่อนอีกสองคนให้รู้สึกแล้วเสียงปืนก็ระเบิดขึ้นแทบจะพร้อมกันทั้งสามกระบอกดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงป่าแทบจะถล่มทลายคนทั้งสามเห็นชัดกับตามันผงะหงายล้มกลิ้งแล้วหายวับเข้าไปในพุ่มไม้อย่างรวดเร็วน่าพิศวง พรานก้อนหักลำกล้องปืนดีดปลอกกระสุนและบรรจุใหม่ยิงซ้ำเข้าไปในพุ่มไม้จุดที่มันเข้าไปหลบซ่อนอยู่ พอสิ้นเสียงปืนป่าทั้งป่าก็เงียบงันเงียบจริงๆจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นตุบๆระทึกอยู่ในทรวงอก ยิงมันไม่ถูกทำไมมันเร็วแท้อูบเดียวหายไปในพุ่มไม้เลย ทิดจันอุทาน นั่นน่ะสิแต่ข้าว่ายิงถูกนะใกล้แค่นี้ไม่น่าพลาดหรอกปืนทั้งสามกระบอก ทิดสายออกความเห็นบ้าง พรานก้อนก็อกระทึกบรรจุกระสุนนัดที่สามแล้วจ้องไป มันยังอยู่มันซุ่มอยู่ในพุ่มไม้นั้นแน่ๆมันยังไม่ไปไหนหรอกระวังระวังพุ่มไม้นั่น แล้วบัดดลนั้นยังไม่ทันจะสิ้นเสียงหมีเพชฌฆาตเดนตายตัวนั้นก็โผล่พรวดออกมาอีกขนหนึ่งพรานก้อนซึ่งคอยจังหวะอยู่แล้วก็เหนียวไกเพื่อนอีกสองคนก็เหนียวไกใส่พร้อมๆกัน สิ้นเสียงปืนร่างของหมีใหญ่ตัวนั้นก็ทรุดฮวบดิ้นพลัดพราดอยู่เบื้องล่าง แต่มันไม่หมดฤทธิ์มันพยายามคลานกระเสือกกระสนหนีเข้าไปในพุ่มไม้แห่งนั้นอีก มีแต่เสียงครวญครางดังแว่วมาเบาๆมันโดนปืนเราแล้ว พรานก้อนร้องเสียงดังแล้วบรรจุกระสุนนัดใหม่ มันทนทายาทเลย ยังไงมันก็ไม่รอดหรอก คนทั้งสามเชื่อเช่นนั้นก็คงจะจริงเพราะเสียงครางของมันเงียบไป ต่างคนต่างถอนใจลดปืนลงแสงจันทร์แรมสาดส่องลงไปยังพุ่มไม้สงบนิ่งไม่ไหวติง อยากจะลงไปดูให้เห็นกับตาแต่ก็ไม่มีใครกล้าเพราะธรรมเนียมพรานที่นั่งห้าง บอกสอนกันไว้ไม่ให้ลงห้างตอนกลางคืน จึงนั่งระวังกันต่อไปอีกพักหนึ่งก็มั่นใจว่ามันคงตายอยู่ในพุ่มไม้นั้นแน่นอนจึงวางปืนแล้วเอนหลังล้มตัวลงนอนด้วยความเมื่อยล้าแต่ก็ไม่มีใครกล้าหลับระวังฝืนตื่นลืมตากันอยู่ แต่แล้วทันใดนั้นเสียงอย่างใหม่ก็ดังแว่วมาอีกในป่ามืดมันเป็นเสียงคล้ายคนกำลังกู่ร้องเรียกหาดังโหยหวน กู กู ก้อน ก้อน ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย พรานก้อนผวาพรวด ทิศจันกับทิศสายก็เหมือนกันมองหน้ากันเลิกลักท่ามกลางความมืดใต้แสงจันทร์ กู กู ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย โอ้ย โอ้ย โอ้พรานล่าหมีทั้งสามได้ยินแล้วได้ยินเหมือนกันเสียงคนกู่ร้องขอความช่วยเหลือดังแว่วใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา ทุกคนจำได้เสียงนั้นเป็นเสียงคล้ายพรานแดง แต่พรานแดงตายไปแล้วเมื่อสี่วันที่ผ่านมา แล้วแกจะมาร้องเรียกขอความช่วยเหลืออยู่ได้อย่างไรเล่า พรานก้อนทิดจันทร์ทิดสายต่างสำนึกรู้พอรู้แล้วต่างคนต่างก็ขนลุกสู้ชูชันสยองไปทั่วทั้งร่าง อึดใจต่อมาภาพของพรานแดงก็ปรากฏขึ้นแกเดินโซเซโซเซเลือดท่วมตัวโผล่ออกมาจากแนวป่ามืดแล้วมาล้มลงที่ข้างกองไฟ นอนหมอบเงยหน้าขึ้นมาชูมือโบกกวักพลางร้องพูดด้วยเสียงที่แหบเครืออย่างน่าสะพรึงกลัวว่า ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย พรานล่าหมีที่นั่งอยู่บนห้างทั้งสามกลัวจนต้องกลั้นใจไม่มีใครกล้ากระดุกกระดิกตาเบิกโพลงตื่นตะลึงกันทุกๆคน ผีพรานแดงยังคงร่ำร้องกวักมือให้เห็นอยู่ในความมืดใต้แสงจันทร์ อยากคิดว่ามันเป็นฝันร้ายแต่ไม่ใช่ มันเป็นภาพแห่งความจริงพรานก้อนกลัวจนแทบขาดใจ อุทานพูดปากคอสั่นตะกุกตะกักขึ้นว่า แดง แดง ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถอะเพื่อนเอ้ย อย่ามาหลอกหลอนเลยข้าข้ากลัวข้ากลัวแล้ว ส่วนทิศจันทร์กับทิศสายนั้นไม่ต้องพูดถึงกลัวจนตกตะลึงอ้ำอึ้งคล้ายเป็นบ้าใบ้ ผีพรานแดงปรากฏร่างอยู่พักหนึ่งต่อมาก็ค่อยๆเลือนหายจางไปคล้ายกับกลุ่มหมอกควัน มีเสียงนกแสกแทกทลาบินร่อนโฉบลงมาจับเกาะกิ่งไม้แล้วกรีดร้องซ้ำๆกันอีกหลายครั้งขวัญของพรานล่าหมีทั้งสามกระเจิดกระเจิงโบยบินตัวสั่นเทาอยู่ในความมืด ครั้นพอรุ่งเช้าแม้ดวงตะวันส่องแสงแล้วก็ยังไม่มีใครกล้าปีนลงมาสู่พื้นดินเบื้องล่าง เวลาผ่านไปอีกจนเกือบสองโมงเช้าจึงชวนกันไต่ปีนลงมาขาสั่นตัวสั่นพับๆมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยฟุ้งตลบอบอวนลอยมาจากพุ่มไม้ พรานทั้งสามประทับปืนสืบเท้าเข้าไปดู ภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้านั้นพอเห็นแล้วก็ขนลุกซู่ หมีใหญ่เพชฌฆาตตัวนั้นนอนหงายหลังอ้าปากอยู่มันตายแล้ว ที่อกของมันมีรอยกระสุนปืนปรากฏเป็นรูอยู่หลายนัด ทุกคนต่างพิศวง มันเป็นไปได้อย่างไร ซากของมันคล้ายตายมาแล้วตั้งหลายวันกลิ่นก็เหม็นเน่าคลุ้งตลบอบอวน ไม่น่าเป็นไปได้ที่มันจะลุกขึ้นมาขู่คำรามทำท่าจะพุ่งขึ้นมาทำร้ายอย่างที่ได้เห็นเมื่อคืนที่เพิ่งจะผ่านมา แล้ว แล้วผีพรานแดงอีกเป็นไปได้อย่างไรกันพรานก้อนขนลุกสู้สั่นสถาน รีบชวนเพื่อนอีกสองคนซึ่งต่างก็ยืนหน้าซีดขาวก้าวเดินหนีออกจากบริเวณนั้นโดยทันทีพากันเดินห่างมาไกลแล้วแต่กลิ่นเหม็นสาบสางนั้นยังคงลอยติดตามหลังมา คนทั้งสามกลั้นใจก้าวเร็วๆแล้วก็วิ่งตามกันไป วิ่งไป ไม่กล้าเหลียวหลัง กลับ ไปมอง